ประกันชั้นสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี ได้ความคุ้มครองอะไรบ้างคะ หนึ่งค่ะ ซ่อมรถคู่กรณีนะคะ ให้เลย หนึ่งล้านบาทค่ะ ในกรณีที่เราชนคนเสียชีวิตค่ะ ประกันพร้อมจ่ายให้เลย ห้าแสน บาทนะคะ และหากคู่กรณีได้รับบาดเจ็บนะคะ มีวงเงินในการรักษาตัวนะคะ สูงสุดต่อครั้งนะคะ ไม่เกิน สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ และยังมี พี เอ ค่ะ รักษาตัวนะคะ คนขับและก็ผู้โดยสารในรถถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ และหากผู้โดยสารหรือว่าคนขับเสียชีวิตนะคะ ก็มีเงินปลงศพให้ค่ะ คนละ หนึ่งแสน บาทนะคะ และหากเกิดเป็นคดีอาญานะคะ เราก็มีวงเงินในการประกันตัวให้ถึง สามแสน บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มไหมคะ ตอบครูพี่นามาหน่อยนะคะ สำหรับรถเก๋งนะคะ หรือว่ากระบะสี่ประตูนะคะ ก็สามารถทำประกันชั้นสามนะคะ ได้ในวงเงินนะคะ คุ้มครอง หนึ่งล้านบาท แต่จ่ายเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีเท่านั้นค่ะ ทำประกันต้องทำกับมืออาชีพ ครูพี่นาทีมดอกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ